สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดียามเสาเสาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮากะบ่ทันได้ออกไปไสเนาะค่ะเสาร์นี้ สิมาแกงกระปูค่ะ แกงอ่อมปูนาใส่บวบนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่ผักเคียง
ไหน
ส่วนผสมของเฮาก็สิมี อัน เนื้อปูน้ำปูเนาะค่ะที่เฮาตำละเอียดแล้ว สาวกนิกาตำไว้แต่ อันนี้แล้วที่เอามาจากเฮือนลุงเบียด นี่ ใส่หอมใส่พริกเนาะค่ะ มาไกลๆไอ้
โอ้โหขามหอนมือเอา
ใส่หอมใส่พริกใส่เอ่อ บะขามเปียกใส่หน่อยนึงเนาะค่ะ ใส่ขมิ้นสาวกนิกาสิใส่ขมิ้นบางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะมีขิงไข่มีผักขะแยงผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำน้ำนัว <laughs> พี่น้อง
ครับสวัสดีให้สวัสดีก่อน
แล้วก็ปรุงรส แน่
บ่าวสุวีบ่ทันได้สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
เออเอาสวัสดี <laughs> เออ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงรสทำอันนี้เดี๋ยวเฮาก็สิไป ตามไปเบิ่งกันค่ะว่าเฮ็ดจังได๋แน่ๆเนาะพี่น้องบางคนก็บ่ฮู้เฮ็ดบางคนก็ฮู้เฮ็ด
แม่นบางคนหูแต่กิน
ก็บ่ เป็นหยัง <laughs> กะอันนี้แต่ว่าสาวกนิกากะ กะสิเฮ็ดกินเนาะค่ะเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง
แม่น ช่วงนี้ก็อยู่กับครัวอย่างเดียวไปก่อนพี่น้อง
มา ยังบ่ทันได้ออกทงออกท่าค่ะ
แม่นช่วงนี้ภารกิจครัวเรือนยังหลายอยู่ครับช่วงนี้เดี๋ยวจังหน่อยบ่าวสุวิทย์ก็ เกี่ยวข้าวครับตอนนี้กำลังเช็ครถน้ำแน่ ช่วงนี้ เช็ครถเกี่ยวเพื่อความพร้อมครับ
ตั้งหม้อใส่น้ำปูสิบัง
เอาบ่บังหรอก ใส่น้ำปูที่คั่นแล้วเด้อพี่น้อง
มันก็จะมีตะกอนอยู่หน่อยนึง บ่ได้คั่นเฮาตำ <laughs> เอารอเดือดตัวนั้น
เออตั้ม เดี๋ยวรอเลือดจะข้าวครับ หากินยากเด้อครับช่วง ที่ว่านี่แต่ช่วงนี้ก็สิหาง่ายอยู่
มันสิหากินง่ายแน่เพราะว่ามันติดหลอก
แต่อีกช่วงหนึงเกี่ยวข้าวนั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยกล สุดแขนสุดแขนเลย
เดี๋ยวหลังเกี่ยวข้าวจักหน่อยก็ไปกลหม่องตื่นมันก็มีมันหลาย แต่โตมันสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่ากลภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าขุด
แต่ว่า แต่ว่ามันมันมันเด้ กับปูช่วงเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนี่มันแห้ง
เอาจะสิตำพริกครับพริกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
ตั้งกับผืนแหละค่ะพี่น้อง
แม่น
ขนาดอยู่
มาบ่ได้ตำกับครกว่ะ
แต่ก็ เออโหคักดีคักเนาะ เอาเสร็จแล้ว ตำพริกเกลือใส่หัวหอมเดี๋ยวหม้อเดือดแล้วค่ะ
เฮ้ย คั่วสิหกลกในเด้อพี่น้อง คั่วบ้านนอก
ก็จังสีแล้วเนาะ
<laughs> แม่นครับ
โอ้ยผีบาก็มา
เด็กเด็กเกาหลีก็มาบัดนี้ <laughs> เฮ้ยใส่หยัง
รออันนี้จะข้าวให้เดือดให้หอมจะข้าวแล้วเราสิมาใส่บวบ
เดี๋ยวเฮา แมน สิฝานบักบวบครับ ฝานบวบ ใส่เลยเฮาสิบ่ได้ฝานไว้เฮาสิซอยซอยซอยใส่เลย
แม่นเรามีเนื้อปลามีเขียดมีหยังแกงใส่ก็แฮ่งสิแซ่บเด้อค่ะ
แมน มีบ่
บ่มี <laughs> ใส่บักขาม
ฝานบวบครับนี่ได้มาแต่น้ำพี่น้องครับนี่
ระหว่างที่รอ หม้อเดือด เอ๊ะจะแม่นมาดู
จ๋า
<laughs> โอ้ย ร้านค่ะ
แม่นร้านที่
เขาเป็น เขาเป็นอ่าเขาเอ่ยอหย่างอะโรคอหย่างวะ
โรค
ดาวน์ซินโดรม
ดาวซินโดแต่เขาก็เป็นมะเร็งน้ำเนาะแต่แต่ก็หายแล้วครับ
ดาวน์ซินโดรมเป็นเป็นมะเร็งรักษา
พาไปหาหมอสุเดือน
รักษาจนตอนนี้หมอบอกว่าบ่มีเชื้อแล้วถ้าเบิ่งย่านแต่มันกลับ
มาพี่เร็วมาพี่เร็ว มามามา อืมอยู่นี่เขาแข็งแรงครับ
ไงล่ะ
แมนมาสวัสดีครับก่อนเออโอ้เจ็บบ่เป็นหยังมามาสวัสดีครับก่อน อ่ามาทำไร นะครับนี่ผ่านแล้วแล้วครับ หมอเดือดแล้ว
เอา
นี่ครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
ได้สิบ่ใส่น้ำหลายเด้อค่ะคันซักกะ
ใส่น้ำนิดหน่อยครับ
แกงแกงปูนี่สิบ่ใส่น้ำหลายเพราะว่า สิ กินแบบแคนๆแบบเนื้อปู นี่เนื้อปูสิอัวรัวอัวรัวจังซี่ค่ะพี่น้อง
คือเนื้อคือเนื้อหมูสับนะครับเนาะ
มันสิคือบ่
มันคือแต่ว่ามันมันจิมุนมันจิแมน
มัน แม่นนี่เนื้อปูมันสิจับกันจังซี่ ปูน้อยเด้อค่ะนี่ ปูบ่หลาย
รอน้ำเดือดเท่ากับ เตรียมซอยเครื่องปรุงครับพี่น้อง
แล้วก็นี่ก็บ่ได้พิถีพิถันกับการซอยผักแห้งปานใดเด้
แม่น เฮ็ดแบบบ้านๆครับแบบบ้านนอก บ้านนอกเข้ากรุง
ไอ้ นี่ก็บอกไปทั่วทีแล้วค่ะ โอ้ย
บ้านนอกหากินจังไดก็ได้ครับแต่ในเมืองก็สิหายากแน่
มีหยังก็กิน
แม่น
อยู่เหลีย ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อืม มันสิลก
ก็ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
มันสิลกไปหนาเลย
บ่ลกบ่เล็กดอก
อืม <laughs>
เอิญดีค่ะ
กำลังเดือดเลยครับพี่น้อง
เพิ่มความหอม
นิดหน่อยครับ
น้ำปลาร้า น้ำปลาเหมื่อย นี่เห็นบ่บวบเขาเริ่มเปื่อยละ
แมน เหลือบโซน
โอ้สีสันน่ารับประทาน
เดือดเต็มที่อุ้ย เหลืองหุยงามครับพี่น้องนี่
นี่แหละนี่แหละ
น้ำลายแตกเลยครับ
อาสาวกนิกาแกงสิอื้อน่าอร่อย
อ่าตอนนี้เขาก็ใส่ผักเด้อพี่น้อง
ผักสาวกนิกาสิใส่เป็นอันผักขะแยง
ชีลาว
ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
สำนี้ก็แซ่บแล้ว เติมข้าวคั่ว เห็นบ่มันเป็นล่างๆบ่
บ่เห็น
เติมข้าวคั่วนี่ หอมกลมกล่อม นั่นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะแกงอ่อมปูนาพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟพร้อม พร้อมรับประทานครับพี่น้องอืม
ใส่บวบ น่าอร่อยบ่คะนี่เสร็จแล้ว
อืมมันครับพี่น้องเนี่ยกะทิลอยนา
กะทิหยัง
บอกกะทิน้ำมันกระปูนั่นแหละ
น้ำมันกระปู โอ้ยกะทิแล้ว
เอา พ่อเพราะฉันจบ
พอสู้กะทิ
หุย มันสิออกคือกะทิไง มันออกเหลืองๆเป็นไขมันนะพี่น้อง
เอ้ยกะทิ
อืม มึงยะ
กะทิกระปูกะมีเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาพ่อล่ะไป อย่าเพิ่มมันเสียง
นี่พี่น้อง เด้อพี่น้องกินข้าวเช้าครับ ฮ้อนๆเสียบๆหอม ผักขะแยง
กินผักขะแยงกินอ้ายของผักขะแยงบ้านนา
ผักชีลาวเนาะหอม
เอา จำนี้ก่อน ค่ะพี่น้องกินข้าวแล้วค่ะนี่
นะสอนมา
อาหารของเรามื้อนี้ก็สิมีแกงซอยงาน <laughs> มาจากบุญกฐินนะคะแล้วก็
เนียน
ปลาสวิตทอดอันป้าอิหยังก็
ปลาข้าวคั่ว
ป้าข้าวคั่ว
เดี๋ยวสดก่อน
ตักตอนปูน้ำ
ชิมน้ำก่อน
แซ่บโพด
อืมพี่น้อง
แซ่บบ่เผ็ดเจ้าก็นี่ก็มักเผ็ด
มันมันมัน มันกับปูพี่น้องนี่
มาเด้อค่ะแซ่บน้ำบาวสวีทบาวสวีทก็ได้แต่สด บ่เอาเขาจักเทื่อ กินเล่น
กินตอนกัน อืม
ก็สิกินอ่างจักวางจักข้าวเด้อค่ะพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
สาวกนิกากะสิขออนุญาตกินข้าวเด้อค่ะบัดนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจสาวกนิกากระบอกสุวิทเสมอมาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดสุดยอด
จังใดก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกาในเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ
อืม
อ่ะ
สวัสดีครับ
ปลาสุวีก็เสียบโพดเสียบโพ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
หรือให้คนขึ้นมาเบิ่งเออ
นี่นี่นี่ บ่ได้ใส่หยังเด้อใส่แต่กระปูครับ
ใส่แต่ปู
ว่าสิใส่เห็ดก็
บางคนอาจสิใส่เผือกใส่ใส่หยังก็ได้ที่เฮาอยากใส่ค่ะใส่เนื้อปลาใส่กบใส่เขียดใส่อะไรก็ได้แต่
แม่น แม่น
อันนี้เฮาเอาเน้นปูก่อนนะคะปูกับผัก ไปล่ะบ่าวสุวิทย์ <laughs> ขออนุญาตกินข้าวเด้อค่ะบัดนี้
กินก่อน